สบายดีทุกคน พบพ้อกับสาวเกดอีกแล้วในช่องลูกเกดสาวลาว มื้อนี้มาพร้อมบุญข้าวสากจ้าทุกคน เทศกาลงานบุญข้าวสากเฮาก็สิมาเฮ็ดขนมกันเลยสำหรับผู้ที่ชาวพุทธก็เตรียมเครื่องของเตรียมสิไปใส่บาตรมื้ออื่น แต่ว่าสำหรับสาวเกดเองก็บ่ได้เฮ็ดในจุดนั้นก็เลยเฮ็ดกินกันเองในครัวเรือน หลักๆก็สิมีสังคูแล้วก็น้ำตาลแล้วก็มะพร้าวนำ สาวเกดสิเฮ็ดสองอย่างมื้อนี้นะสิเฮ็ดสังคูแล้วก็ข้าวนำข้าวเหนียวที่เราไปหม่าแล้วก็มาตำตำเพื่อว่าสิให้เพิ่นมุ่นเฮ็ดลักษณะแบบแป้งข้าวเหนียว อันนี้คือข้าวเหนียวเด้อพี่น้องข้าวเหนียว ที่เราเอาไปแช่เอาไปหม่าน้ำให้เพิ่นในเราก็สิมาตำให้เพิ่นมุ่นๆตำไปเรื่อยๆนี่เด้อทุกคนหลังจากที่เราอั่นตำมุ่นแหน่แล้วเราก็มาห่อนเอาใส่ตะแกรงห่อนเพิ่นก็สิมุ่นน้อยๆเราห่อนแล้วแล้วเราก็สิไปตำตำแล้วก็มาห่อนห่อนแล้วก็ไปตำตำแล้วก็มาห่อน เพื่อว่าสิให้เพิ่นมุ่นละเอียด หลังจากที่เราห่อนแป้งแล้วเราก็มาขูดมะพร้าวเตรียมสิไปคั่วเฮ็ดใจใจขนม จากที่เราขูดแล้วเราก็เอามาคั่วใส่กับน้ำตาลเด้อทุกคนคั่วจนเพิ่นออกสีเหลืองทองประมาณนี้ แต่บางคนก็สิคั่วกว่านี้อีก แต่สำหรับสาวเกดน่ะสิเอาประมาณนี้ เอาพอดีเหลืองทอง ส่วนข้าวที่สาวเกดตำก็สิได้ประมาณนี้ทุกคนมุ่นละเอียดอยู่ อันนี้คือแป้งเราเอิ้นว่าแป้งข้าวเหนียวเด้อบัดนี้นะหลังจากที่อั่นตำข้าวที่เรามานะออกมาได้ประมาณนี้ ลักษณะเพิ่นก็สิคือแป้งนี่แหละเราสิมาผสมแป้งใส่น้ำซะก่อนแป้งข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเหนียวที่เราตำนะเราก็สิผสมน้ำแล้วก็คะลนไปแบบนี้เรื่อยๆคันบ่พอเราก็เติมน้ำเราค่อยใส่ทีละน้อยเด้อทุกคน บีบให้เพิ่นจับตัวเป็นก้อน ให้เพิ่นเหนียวให้เพิ่นพอดีเหนียวๆคล้ายๆคือแป้งหั้นแหละสาวเกดขออนุญาตใส่มือเด้อทุกคน เด้ทุกคนเพิ่นก็สิแข็งเสาเหงาประมาณนี้ แป้งอันข้าวเหนียวที่สาวเกดตำแล้วมากอยใส่น้ำนะ ต่อมาเราก็สิมาหม่าสังคูบัดนี้เราเติมน้ำลงไปหลายเติบทุกคนเราสิบ่ปะไว้เหิงเด้อ ใส่ใส่น้ำจักหน่อยเราก็เย็นออกถือว่าได้โลดทุกคน สังคูก็ได้แล้ว แป้งข้าวเหนียวก็ได้แล้วเราสิมาห่อขนมบัดนี้ ขั้นตอนการห่อสาวเกดก็สิเอาแป้งมาแผ่แบบนี้ทุกคน แผ่บางๆ ใส่มะพร้าวที่สาวเกดคั่วคั่วให้เพิ่นเหลืองนะเราก็มาห่อประมาณนี้ นี่ทุกคน ห่อเพิ่นกลมๆแบบนี้ ใบตองนี่สาวเกดบ่มีแดดตากก็เลยเอาไปอั่นนึ่งซะก่อน เพิ่นก็เลยสิประมาณนี้สาวเกดจุ่มทาน้ำมันซะก่อนเพื่อว่าสิบ่ให้อั่นแป้งเพิ่นติดใบตอง เวลาเรานึ่งสุกแล้ว ใส่แบบนี้ทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาห่อ ขั้นตอนการห่อก็ประมาณนี้ สาวเกดห่อขนมน่ะบ่ได้งามได้ทุกคน เป็นคนแบบบ่ค่อยมีฝีมือ นี่ทุกคน หน้าตาของเพิ่นประมาณนี้ เราก็สิห่อไปเรื่อยๆ ส่วนห่อสังคูสาวเกดก็สิอั่นเฮ็ดใบตองเป็นกรวยแบบนี้ก่อน นี่ทุกคน แล้วก็ตักสังคูใส่ ใส่ใจ ใส่ใจของเพิ่นนำ ใจของเพิ่นนี่ใส่หลายเติบเด้อทุกคน แล้วแต่ผู้มัก เอาสังคูโปกประมาณนี้ แล้วก็ห่อลง นี่ทุกคน ประมาณนี้ สูตรและขั้นตอนการห่อขนมก็บ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ละคนก็สิเฮ็ดบ่คือกันขนมก็แล้วแต่สูตรของแต่ละคน หลังจากที่สาวเกดห่อแล้ว ห่อแป้งข้าวเหนียวกับสาคูใบเตยสาคูเขียว ห่อออกมาก็สิประมาณนี้ ห่อใหญ่ห่อน้อยปะปนกันไป ฝีมือของสาวเกดก็บ่ค่อยงามเด้อทุก หลังจากที่ห่อขนมแล้วเราก็สิมานึ่งกันเลยบาดนี้ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสุก หลังจากที่นึ่งขนมมาได้ประมาณสามสิบนาที สาวเกดสิมาเปิดลุ้นเบิ่งเพิ่นสิเป็นแนวใด ป๊าดทุกคน นี่กะว่าคือสิสุกแล้วแหละ เราสิปรุงไปพักไว้ให้เพิ่นเย็นซะก่อน เราจั่งสิมาซีมบัดนี้ นี่พี่น้อง เพิ่นพอดีอุ่นๆเลย สิแกะเบิ่งก่อนบาดนี้ ยังอยาก ยังอยากเละๆอยู่ อืม ไส้ทะลักเลย ใส่ไส้หลาย พอดีคำเลย ซีมก่อนบาดนี้ มาเด้อทุกคน มากินหนึ่งขนม อันนี้คือสังคูไส้ทะลักเลย พอดีเต็มปากเต็มคำ เราสิมาแกะเบิ่งอันตัวที่เพิ่นเป็นข้าวบาดนี้ ปาด ตัวนี้แห้ง อันนี้คือตัวที่เพิ่นเป็นข้าว ตัวนี้ก็ใส่ทะลักคือกัน น้ำตาลเปื่อยแห้ง ใส่เพิ่นก็เลยทะลักแห้ง ปาดทุกคน มาซีมบัดนะ เด้อทุกคนมากินขนมหมกมื้อนี้นะ ห่อแล้วก็กินโลด เฮ็ดสุกแล้วก็ซีมก่อนหมู่เลย หวานคักปานหยังพี่น้อง มันมะพร้าว น้อยๆ เพราะว่ามะพร้าวอั่นหน่วยบ่ใหญ่ปานใด แป้งหลาย สาคูหลาย คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้เด้อทุกคน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเกดแหน่เด้อ ขอตัวลาไปก่อนจ้า สบายดี